วันนี้พี่เกดพามา ซื้อผักนะคะ ที่นี่มีผักเยอะแยะเลยนะคะ เห็นไหม นี่ มีมะเขือ มะเขือม่วงเนาะ อันนี้ก็จะเป็น แตงกวานะคะ อันนี้ลูกเล็ก อันนี้น่าจะเป็น เขาเรียกอะไรก็ไม่ไม่รู้เนาะอันนี้นะ พี่เกดชอบชอบเอาไปต้มจิ้มน้ำพริก ค่ะ ผัก ก็ จะเป็น มะเขือเทศนะคะ ผลไม้มี นี่มีมะละกอด้วยค่ะ มีมะละกอนะ เดี๋ยวพี่เกดจะซื้อมะละกอไป ค่ะ ผลไม้ โหวันนี้มี จะหมดแล้ว เนี่ย เขาก็จะวางให้เราเลือกอย่างนี้นะคะพี่เกดจะมาซื้อประจำ อืม ไม่ใช่ของฝรั่งนะของพวกเอ่ออาหรับิกนะคะ พวกแขก ร้านแขกแต่ก็เขาก็ขายของให้เราได้ซื้อ อะไรที่อยากกินก็คล้ายๆเมืองไทยหน่อยเนาะ อันนี้ก็จะเป็น ถั่วนะคะ พี่เกดจะซื้อถั่วไปตำนะคะวันนี้ นี่ เป็นพริกหยวก พริกหยวกก็เอาไปเผาเนาะ เอาไปย่างนะคะเอาพริกหยวกไปย่าง อันนี้บวบ ลูกใหญ่ๆนะคะก็มีทุกอย่าง มีทุกอย่างให้เราเลือกสรรฝั่งทางนู้นก็จะเป็นของแช่เย็นนะคะ ของแช่เย็นก็มีปลา มีอะไรทุกอย่างนะคะ เดี๋ยวดูนิดหนึ่งก็ได้นะคะ นี่มีพวกอาหารมีปลาหมึกมี ทุกอย่าง มีไก่มีเป็ดมีไก่หมดเลยนะคะ ค่ะ มีหมูมี มีน่องไก่มีปลานะคะ ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นปลานะคะ มีกุ้งเห็นไหม กุ้ง นี่ก็จะเป็น พวกถั่วแช่แข็ง มีที่ห่อปอเปี๊ยะ อ่ามีน่องไก่เห็นไหม น่องไก่ใหญ่ๆเลยนะคะ นี่ ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นของใช้นะคะ เป็นของใช้อันนี้เป็นร้านของ อาราบิกนะคะไม่ใช่ของฝรั่ง นี่ก็จะเป็นข้าวสารนะคะพวกข้าวสาร เอาข้าวแบบไหนมีหมดเลยเห็นไหม ข้าวสารอาหารแห้ง น้ำมันนะคะ นี่ก็เป็นพวก แชมพูยาสระผม นี่ก็มีหมดเลยแต่เป็นของ ของแขกนะคะของอาราบิกไม่ใช่ของ ของไทยนะคะเขาก็มีของไทยบ้างอันนี้ของไทยนะคะ นี่ของไทย อันนี้ของไทยเนี่ย นี่พวกซอสพวกอะไรนะของไทยนะคะ อืมก็ยังมีให้เราได้ มีปลาร้าด้วยเห็นไหม ปลาร้าเนี่ยพี่เกดจะซื้อเอาไปต้มนะคะ อืม มีแป้งมีอะไรหมดเลยค่ะ ให้รู้ว่าเอออยู่ เมืองนอกก็ยังมีของไทยให้ซื้อกิน นะคะมีโก๋แก่ มีมาม่ามีหมดเลยค่ะ มีน้ำมัน อย่างเห็นไหม โอเคนะคะ รักนะจุ๊บจุ๊บ